สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวดั้มซิ่งนะคะ วันนี้รถเราออกงานค่ะ เสร็จไปแปลงหนึ่งแล้วค่ะ เสร็จไป7 ไร่แล้ว7 ไร่ก็น่าจะได้ประมาณ10 ตันอยู่ มาลงต่อแปลง2แล้วค่ะ แปลงนี้5 ไร่ โพดงามเฮ้พี่น้องจ๋า เป็นข้าวโพดน้ำหยดเนาะค่ะ ถือเขาโสทิมแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ เขาปล่อยทิ้งแล้วค่ะ ให้อยู่กัน3 คนพี่น้องนี่ เราจัดการฝั่งรถข้าวโพดไปให้เขาไปดูแลฝั่งรถเกี่ยวข้าวไปให้ไปทำหัวยาวไป ใครอยู่นี่ก็มาดูแลกันบ้างนะทุกคนนะ ตัดสอดไป ลูกยางหล่นหายโว้ย ยางน้ำหากับพ่อ กลับมา3ไม่งั้นไม่หมดค่ะ ลูกยางรองคอหาย ก็เลยว่าเดี๋ยวเกี่ยวแปลงนี้เสร็จเดี๋ยวไปทำ มันต้องไป เชื่อม ตัดเหล็กเห็นไหมน่ะ ลูกยางกันกระแทกคอหาย แต่ยังดีค่ะมีของอยู่แต่ว่ามันต้องไป ตัดเหล็กเจาะรูนะคะ เอา อันนี้ก็นี่ค่ะผักชี โอ้เจ้าของมันอยู่ฝั่งนี้เว้ย เป็นข้าวโพดน้ำหยดนะ อันนี้เป็นดีครับนะคะดีครับ แปลงสองแปลงที่เกี่ยวมาเนี่ย ดีครับ อะไร999979อะไรนี่แหละ รู้แต่ว่าดีครับค่ะป้าแกบอก มันจะต้นสูงหน่อยค่ะเพราะว่าเขาใส่น้ำหยดเนาะแล้วก็เป็นร่องคู่ด้วย ค่ะมาดูผลงานค่ะ ไม่ออกตูดแล้วค่ะ เพราะว่าข้าวโพดแห้ง ไม่มีออกแต่ว่าก็จะมี ล้มบ้างช่วงหัวงานนะคะเพราะว่าต้นสูง รอยเดิมมันหักรอยเชื่อมออก พาไปดูความงามข้าวโพดนะทุกคน โอ้2 เมตรกว่า ดูฝักค่ะ ดีครับ ต้นสูงได้น้ำหยดค่ะ โดนนิดหน่อยก็ล้มแล้วเนี่ย โอ้โห ต้องรีบเกี่ยว ถ้าฝนมาลมมาอีกรอบเนี่ย ไม่ได้เลย ล้มหมดค่ะ ข้าวโพดก็ล้มทุกวันค่ะ อยู่นี่6 บาท 6 บาท 6 บาท 9แล้วนะ ลงมาแล้วนะ ใครยังไม่เกี่ยวนี่ เดี๋ยวจะได้ลงเรื่อยๆนะ ราคาเนี่ย ดังตึงๆมากเลย ว่าเสร็จนี่ก็จะไปเชื่อม เหล็กใส่แล้วก็ใส่ตัวกันกระแทก เสียงก็ลนห่างเลยเนาะพี่น้องเนาะ เจอข้าวโพดงามๆเนี่ย สองแปลงแล้วค่ะ เจอน้ำหยดทั้งสองเลยนี่ แปลงนี้จะเกี่ยวง่ายหน่อยเนี่ย ยาวๆลงไปเลย เป็นร่องคู่มันกินมาเต็มปาก มันก็ปันปลาไป8 แถวเลยแล้วนี่ ข้าวโพด8 แถว แต่มันเป็น4 ร่องเนาะ เพราะว่าร่องคู่ โอ้ ลงไปขึ้นมานี่จะเต็มอุ้มแล้วนะทุกคนเนี่ย เทไปเมื่อกี้นี่ลงไปกลับมานี่ มองเห็นข้าวโพดแล้ว โอ้โห แสดงว่าป่านแปลงนี้ ฝักดีกว่าแปลงที่แล้วอีก ของเจ้าเดียวกันนี่แหละ แต่ว่าเจ้าของเขามาดูแล้วเขาว่า มันไม่เลี่ยมันไม่หล่นเขาก็ สั่งงานเขาก็ไปเลยค่ะ ไปปลูกหอมละ ก็จะมีช่วงหัวงานนิดหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไร <laughs> อันนี้ไปกลับมาเทนะคะ ถ้าไปอีกรอบนึงกลับมาไม่ได้ ไปกลับเท บรรยากาศ โอ้โห ฟ้าเริ่มจะต่ำมาแล้วนี่ มาเตรียมรถรอค่ะ เสร็จแล้ว นี่รุ่นสองเขากำลังหยอดกันนะนี่ กำลังงอกเลย ข้าวโพด5 ไร่10 ล้อมาใส่นะคะพี่น้องเจ้าเบิ้งเอาอะคุณ ข้าวโพด5 ไร่เต็ม10 ล้อมากอกค่ะ เฮ้ย10 ล้อคอกดินสำนาคุณ เต็มเลยค่ะ เจ้านี้ แปลงนั้น7 ไร่ก็ไปแล้ว คันหนึ่งอันนี้คันสอง5 ไร่10 ล้อมาใส่ป้าโธ่ คันเขาเฮาอัน5 ไร่เดี๋ยวเอา10 ล้อมาใส่ยังสิคือจังสิคักโพดเนาะ ข้าวโพดน้ำหนักดีด้วย แปลงนี้อย่างสดน่ะ <laughs> ขึ้นเทรลเลอร์ครับ ย้ายอีกย้ายสองแล้วเนี่ย เดี๋ยวรอให้เขามารับค่ะ ย้ายเข้าแปลงที่3ค่ะของวัน เจอกันหน้างานใหม่นะคะทุกคนสวัสดีค่ะ